สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เรามานี่เลยสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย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 แต่ว่าเราไม่เห็น กลับหน้าได้ไหมอ๋อกลับได้สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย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  ลูกขำ สวยไหมอ่ะดูดิเข้ามาแล้วแบบ อึ้งมากอ่ะ
ทำไมปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กแกอืมอืม อึ้งมาก
อึ้งมากอึ้งเลย
อึ้งมากเลยอ่ะ
ประทับใจมากเลยวิวดี ดูงี้มาตั้งนานแล้วใช่ไหม เขามีร้านค้าขายอาหารด้วยนะ แต่ว่าปิดแล้วไม่รู้ปิดเปิดกี่โมงปิดกี่โมงหรือว่าปิดโควิดหรือเปล่าไม่รู้ ใช่ไหมเราพาเดินไปตรงนู้นก่อน
ไม่มีคนดู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาค่อยมาดูค่อยมาดูกัน เดินถอยหลังถอยหลังถอยหลังเดินถอยหลังไม่มีสิ่งต้องอาย เดินถอยหลังถอยหลังถอยหลังอ่ะเดินถอยหลังถอยหลังถอยหลังอ่ะเดินถอยหลังอ่ะถ่ายมาสิ
เอา
อ่ะเดินถอยหลังนะคะ อ่ะเดินถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
เอาเอาตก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 
อุ้ย ไปนี่เราจะขึ้นไปข้างบนกันตรงนี้มันจะเป็นที่ถ่ายรูปเป็นวิวถ่ายรูปอีกที่หนึ่ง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  เดินตามมาได้เลย
ไปก่อนเลย
โอเค ทหารแบกปูนแบกปูนไปโบกตึกทหารแบกปูนแบก
ถือปืนไปบอกตาก
คือเราจะเสียงดังได้นะคะเพราะว่า
ไม่มีคน
ไม่มีคนแล้วก็กลับกันหมดแล้ว
นู่น
เอาไม่ถ่ายแม่
สอง
แม่กำลังพูดอยู่อะ อะไรเนี่ยไม่เป็นตากล้องเนี่ย
สองพ่อลูกสุดรัก
กำลังมากำลังมาแล้วลูกกำลังมา
กูตกอ่ะ
ตัวป่วนกำลังมาแล้ว
แล้ว
ตรงนี้เป็นจุดให้เราขึ้นมาถ่ายรูปกันสวยมากเพราะว่ามันมีเขาซ้อนไปนู่นเลยมุมไกลนู่นเลย ถ่ายดูเขามุมไกลนู่นสิ ถ่ายเขาดูเขามุมไกลนู่น นู่นมุมนี้นะคะ มุมนี้เนี่ยถ้ายืนตรงนี้นะอ่ะ
ต้นดอกไม้สีขาวแย่งซีน
เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะว่าถ่ายมุมนี้แล้วมันจะเห็นไปข้างหลังยังไง อันน่ะอันน่ะเป็นไงมาเลยต้องมาแบบนี้ต้องมาต้องมาแล้วนะอุทัยต้องมา อยู่อำเภอลานสากต้องมานะ นี่ซูมมาทางนี้นี่นะคะทางนี้เราก็จะมี
ซูมได้เหรอ
ภูเขาเขียว
มาซูมไม่ได้เว้ย
เห็นไหมเห็นไหมเรารีวิวสถานที่ท่องเที่ยวดิดูดูดิดูเขาข้างหลังดิ ดูเขาข้างบ้านชายเขาค่ะ ต้องแพนดูดีมาอุทัยมาได้หลายที่เลยนะ ที่บ้านไร่นี่เขามีแบบ ที่ที่ที่ธรรมชาติที่เรามาเที่ยวถ่ายรูปเยอะแต่ช่วงนี้ก็โควิด ถ้าเป็นพวก น้ำตกอะไรอย่างเงี้ย ก็จะยากหน่อยแต่ถ้าเป็นแบบร้านกาแฟ ร้านกาแฟสวยๆ จุดเช็คอินชมวิวอะไรอย่างเงี้ยฮะ คนนี้เขาเตรียมตัวมาตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าแต่งตัวไว้ก่อน
เหนียวเหนียว
สวย
พี่เบิ้ล จะรู้รู้น่าจะเหรอ
อุ๊ย ไอ้อ้วน โอเค แนะนำแค่นี้เนาะที่เดียว เดี๋ยวไว้ มาด้วยกันอีก มาด้วยกันเนาะ
มาเบีย
ไว้มาด้วยกันนะพี่ บ๊ายบาย ลากันด้วยภาพสวยๆนะคะ
เออไลค์แค่มาประมาณห้านาที